I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon.
สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาอยู่กันกับเดนห้ามอเตอร์แล้วก็รถไฟฟ้าอเนกประสงค์จาก L N P นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำรถไฟฟ้าจาก L N P ทั้งหมด สอง รุ่นสำหรับใครที่อาจจะเอาไปใช้งานในรีสอร์ทในโรงแรม ในโรงพยาบาลนะเจ้า อันนี้จะเน้นเป็น สอง รุ่นนี่เฮ้อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างว่าสองรุ่นเนี้ยแตกต่างกันแบบไหนใช้งานแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ รุ่นทางด้านซ้ายมือกันสีฟ้านี่นะเจ้าชื่อรุ่นว่า อี วี ที ห้าร้อย เครื่องนะเจ้า ห้าร้อย วัตต์นั่นเอง ซึ่งดูจากรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยจะเป็นสามล้อ คล้ายๆกับแบบเป็นทรงรูปแบบของรถอาสามล้อตุ๊กๆอะอย่างประมาณนี้นะเจ้าสำหรับใครที่ว่าอยากได้รถสามล้อแต่ว่าคันใหญ่หน่อยนะเจ้าแนะนำเป็นรุ่นนี้เลย แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของเขาถือว่าใช้งานง่าย แล้วก็ครบครันเลยนะเจ้า ไฟด้านหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะเจ้ามีหมดเลย สามารถแบบว่ากันแดดกันฝน แล้วก็มีติดปัดน้ำฝนแบบนี้ใช้งานได้ง่ายมาก แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานด้านในนะเจ้า ก็จะมาพร้อมกับวิทยุต๋ยสำหรับใครที่ชื่นชอบการฟังเพลงระหว่างขับรถ สามารถเสียบได้ทาง ยู เอส บี นะเจ้า แล้วก็บลูทูธหน้าจอของเขาเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะเจ้า อันนี้สามารถใช้งานง่ายดูได้ง่ายบอกว่าจะเป็นความเร็วหรือว่าแบตเตอรี่ที่เหลือควรจะชาร์จแล้วหรือยังเหลือแบตเตอรี่ก็จะมาพร้อมกับความเร็วก็คือเกียร์หนึ่ง สอง สามนะเจ้า เปิดปิดมีเกียร์ถอยหลังใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ มาพร้อมกับช่องเก็บของด้านหน้าขนาดใหญ่แบบนี้นะเจ้า นี่เลยช่องเก็บของสามารถเก็บของได้เยอะนะเจ้า แล้วก็ในส่วนของเบาะมีคนขับหนึ่งคน ด้านหลังสามารถซ่อนได้ สองถึงสาม คนนั่นเองนะเจ้าฮับน้ำหนักได้เยอะเรื่องนี้มันต้องเป็นห่วง และที่สำคัญระบบความปลอดภัยของเขานะเจ้า จะมาพร้อมกับเบรกไม่ว่าจะเป็นเบรกอ่ะตีแฮนด์นะเจ้าทางซ้ายขวาเบรกตีเท้าหรือว่าเบรกมือนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องระบบเบรกระบบความปลอดภัยหายห่วงได้เลยรุ่นนี้ แล้วก็ยังมีช่องเก็บของขนาดใหญ่นะเจ้าสำหรับใครตีอาจจะแบบว่าไปฮับลูกตีโรงเรียนก็ได้ หรือว่าแบบว่าบรรทุกคนเยอะๆแล้วมีของตัวบอกว่าเอาไปเก็บไว้ไหน ด้านใต้เบาะของเรามีช่องเก็บของขนาดใหญ่ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีตะกร้าเก็บของด้านหลังมาพร้อมกับติดปิดแบบนี้นะเจ้า รับรองว่าเวลาเป็นทุงเป็นยางบะปิวแน่นอน หรือว่าแฮมรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นด้านนี้นะเจ้ารุ่น Gvx ห้าร้อย การใช้งานเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นสี่ล้อนะเจ้า แล้วก็ด้านหน้าของเขาก็จะมีเหมือนกันเลยทั้งตีปัดน้ำฝนเอ้ยนะเจ้าแต่รุ่นนี้จะมาพร้อมกับตะกร้าด้านหน้านะเจ้า อันนี้จะเป็นตะกร้าด้านหน้าซึ่งจะสามารถเก็บของได้เยอะขึ้น และก็ฟังก์ชันการใช้งาน รุ่นนี้จะบ่มีวิทยุนะเจ้าหรือว่าหน้าจอดิจิตอลบอกนะเจ้า แต่ว่าก็จะมีการปรับรายละเอียดต่างๆ ก็คือสามารถเร่ง speed ได้นะเจ้า อยากจะให้แบบขับเบาๆก็ได้ หรือว่าอยากจะไปเกียร์สองเกียร์สามนี่ได้เหมือนกัน แล้วก็มีเกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยหลัง หรือว่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่ว่ารุ่นเนี้ยก็จะมีบอกเหมือนกันแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไรลูกค้าจะสามารถชาร์จได้หรือยังนะเจ้าว่าควรชาร์จหรือยังนี่ก็จะมีการบอกแบบนี้ฮือการขับขี่ของเขาจะเหมือนเป็นแฮนด์แบบนี้นะเจ้าจะแตกต่างจากรุ่นตะกี้ แต่ว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับสี่ล้อเหมือนรถยนต์นั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยเบรกทั้งสองข้าง เบรกเท้าแล้วก็เบรกมือ และก็รุ่นนี้นะเจ้าสามารถรับน้ำหนักได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็มาพร้อมกับช่องเก็บของด้านหลังตัวสำหรับใครที่แบบว่าบอกห้วยตัดสินใจเลือกรุ่นไหน ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้เลยนะเจ้าทั้งสองรุ่นฟังก์ชันการใช้งานคล้ายๆกัน แต่อาจจะแตกต่างกันในลักษณะภายนอกหรือว่ามีสามล้อแล้วก็สี่ล้อ ลูกค้าชื่นชอบแบบไหนอยากใช้งานแบบไหนสามารถตักเข้ามาหรือว่าเข้ามาแวะดูกันได้เลยตีเด่นห้ามอเตอร์เจ้า
ครับสำหรับร้านเด่นห้ามอเตอร์เฮานะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท L&P ซึ่งได้รับการ คิว ซี มาจากโรงงานในประเทศไทยนะครับผ่าน คิว ซี แล้วแน่นอนนะครับว่าจะเป็นในเรื่องความแข็งแรงของวัสดุอุปกรณ์แผงวงจร และก็แบตเตอรี่ การรับประกันแบตเตอรี่ของเฮานะครับรับประกันอยู่ หนึ่ง ปี และมอเตอร์ สอง ปี หากช่างเฮาตรวจพบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับแบตเตอรี่หรือมอเตอร์ตัวนี้เฮาเปลี่ยนให้ลูกค้าทันทีเลยสำหรับบริการหลังการขายของเฮานะครับเฮามีทีมช่างที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า สิบ ปีบ่ว่าจะเป็นการขายและการซ่อมบำรุงในเรื่องของการซ่อมบำรุง หรือว่าการสร้างอะไรอย่างต่างๆ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับมีบริการจัดส่งจัดซ่อมถึงบ้านได้เลยนะครับสำหรับการผ่อนชำระของเขานะครับมีผ่อนชำระสูงสุดได้ถึง สอง ปีหรือ ยี่สิบสี่ งวดนะครับดาวน์เริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาท เอกสารติดใจใจเพียงทะเบียนบ้านและก็บัตรประชาชนครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ช่องทางออนไลน์นะครับที่เพจ Facebook นะครับเด่นห้ามอเตอร์กรุ๊ปนะครับสามารถทักเข้าไปสอบถามได้เลยเขามีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
Running from the law.